ปปช.เปิดเผยสำเนาสัญญาจัดการหุ้นส่วนของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ทำสัญญาจัดการหุ้นส่วนกับบริษัทหลักทรัพย์ จัดการกองทุน เกียรตินาคินภัทรจำกัด จำนวน สิบสอง บริษัท ประกอบด้วยบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน บริษัท พี ที Corporation จำกัด บริษัท เอส ซี Office Park จำกัด บริษัท Rain Development จำกัด บริษัท เอส ซี Office Plaza จำกัด บริษัท เอส ซี เค Estate จำกัด บริษัท บี พี Property จำกัด บริษัท โอ เอ ไอ Consultant and Management จำกัด บริษัท โอ เอ ไอ Management จำกัด บริษัททุนนวัตกรรมจำกัด บริษัท เทมวอลลี่ เขาใหญ่โฮเทลจำกัด บริษัท บี บี ดี Development จำกัด นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกรณีกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ให้ทบทวนมาตรการแจกเงินหมื่นโดยจัดสรรเงินไปทำโครงการอื่นๆว่าเราดูของเราอยู่ ซึ่งสถานการณ์ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไร เราก็ต้องปรับอยู่แล้ว ส่วนจะปรับอย่างไรขอยังไม่เปิดเผย เพราะยังมีอีกหลายเงื่อนไขขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่ารัฐบาลขอเวลาอีกไม่นานจะเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐหรือแบงก์รัฐที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศยืนยันว่าประชาชนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคาดว่าจะมีไม่ถึงหนึ่งล้านคน นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรพร้อมด้วยนายชิชนกสุขมงคลรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกันแถลงข่าวการพบโครงกระดูกมนุษย์ยุคน้ำแข็งและภาพเขียนสีภายในถ้ำดินอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยเป็นโครงกระดูกมนุษย์อายุ สองหมื่นเก้าพัน ปีเทียบได้กับสมัยไพลสโตซีนยุคน้ำแข็งเก่าแก่ที่สุดในไทยเป็นโครงกระดูกของเด็กในช่วงอายุประมาณ หกถึงแปด ปีตั้งชื่อว่าน้องปังปอนด้านนายชิชนกกล่าวว่าขณะนี้เปิดให้นักโบราณคดีเข้าไปสำรวจเท่านั้นยังไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมในพื้นที่ดังกล่าวโดยกรมอุทยานจะมีการวางแผนการพัฒนาเส้นทางการขุดค้นเป็นเส้นทางท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติต่อไปสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านักรณรงค์กลุ่มต่างๆเช่นบอนฟรีและพีต้าได้ออกมาเรียกร้องให้ชาวอังกฤษที่ไปเที่ยวพักผ่อนในประเทศไทยอย่าไปเยี่ยมชมสัตว์ที่มีชื่อเสียงในสวนสัตว์ซึ่งรวมถึงฮิปโปแคระหรือหมูเด้งที่กลายเป็นดาราอินเทอร์เน็ตโดยไม่เต็มใจหลังจากที่ผู้ดูแลโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมด้วยกลุ่มบอนฟรีและพีต้ากล่าวว่าพวกเขากังวลว่าสวัสดิภาพของหมูเด้งจะได้รับผลกระทบเนื่องจากชื่อเสียงของเธอในระดับโลกสวนสัตว์ต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดและจำกัดจำนวนผู้เข้าชมในกรงของมันรวมทั้งขอให้นักท่องเที่ยวหยุดขว้างสิ่งของหรือเสียงดังเพื่อยั่วยุมัน